แล้วนี่เป็นไรเนี่ยแค่ไปชวนกินข้าวต้องทำเสียงดุขนาดนี้ด้วยเหรอ
นี่ก็ปกตินะ
โอ้โหปกติกับผีอะดิ ตอนเด็กแม่ชงนมผงผสมรังแตนให้กินหรือไงครับพี่อาร์ค
ทำไม แค่ชวนไปกินข้าวเนี่ยกูต้องพูดจาหวานเหรอ
เออ ทำอะไรก็ทำเถอะแค่ไม่ต่อยหน้ากูก็พอแล้ว
กูไม่ต่อยหน้ามึงหรอก เดี๋ยวแก้มมึงช้ำหมด นี่ เป็นไร คิดว่ากูจะหอมแก้มตรงนี้เลยเหรออะ
ใครไปรู้อ่ะอยู่กับพี่อะไรก็เกิดขึ้นได้งั้นน่ะ
เฮ้ย วะ
เฮ้ยไอพี่อาร์ค
มึงคิดถูกแล้วแหละ ไปขึ้นรถ
ทำอะไรเนี่ย
มีใครถ่ายรูปทันไหมคะ
จุ๊บหมา
คนแถวนั้น มีใครเห็นไหม ถ่ายรูปมาเมากัน